คำว่าสิ่งแวดล้อมแต่ละคนมีบริบทที่แตกต่างกัน บางคนอาจนึกถึงแม่น้ำลำคลองที่เน่าเสีย บางคนอาจนึกถึงอากาศในชุมชนที่แออัด มีกลิ่นเหม็นของขยะที่กองสุมไว้ และยังมีกลิ่นเหม็นจากควันรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา ถ้าเป็นเช่นนี้ โลกเรา ลูกหลานเรา จะเป็นอย่างไร กรุงเทพเป็นเมืองที่มีปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้นต่อวันมากที่สุดในประเทศไทย จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษ พบว่าปี 2564 ไทยมีขยะมูลฝอยรวมกว่า 24.98 ล้านตัน และกรุงเทพมหานครสร้างขยะมูลฝอยสูงถึง 12,214 ตันต่อวัน คิดเป็น 18% ของปริมาณขยะมูลฝอยทั้งประเทศ และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นเนื่องมาจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นจากการขยายตัวของเมืองทั้งในเขตชั้นนอกและชั้นใน โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้เส้นทางรถไฟฟ้า และการเพิ่มจำนวนของผู้คนที่เข้ามาทำงาน ตลอดไปจนถึงนักท่องเที่ยว ขยะเป็นเรื่องใหญ่ กรุงเทพมหานครใช้งบประมาณจำนวนมากในการแยกขยะและกำจัดขยะ อย่างปีที่ผ่านมาใช้มากถึง 7,000 กว่าล้านบาท นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพเปิดเผยว่า คนกรุงเทพผลิตขยะเฉลี่ยวันละ 1.5 กิโลต่อคน ขณะเดียวกันในแง่ของสิ่งแวดล้อม ขยะคือตัวการก่อก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นหนึ่งใน4แหล่งกำเนิดก๊าซเรือนกระจกในกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงสภาพแวดล้อมในด้านต่างๆ ทั้งน้ำเน่า อากาศเสีย กลิ่นเหม็นจากกองขยะ และยังเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆ ดังนั้นถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกัน สุดท้ายเราจะแก้ปัญหาไม่ได้ สำนักงานเขตลาดกระบังโดยผู้อำนวยการเขตนายชัชยาขำจันทร์ประธาน9กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกได้นำร่องให้มีศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการขยะทั้ง9เขตซึ่งกลุ่มกรุงเทพตะวันออกมีปริมาณขยะรวม 343,424.73 ตัน ซึ่งผู้บริหารทั้ง9เขตได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะอย่างจริงจังมีการรณรงค์จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะเพื่อให้เกิดการจัดการที่ถูกต้องและรวดเร็ว โดยมีสำนักงานเขตลาดกระบังได้นำร่องให้มีศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการขยะร่วมกับบริษัทสถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi จำกัด โดยมีดร.อิทธิกรศรีจันบาลประธานกรรมการบริหารเป็นผู้ให้การสนับสนุนจัดตั้งศูนย์กลางการเรียนรู้การจัดการขยะเพื่อให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะโดยแบ่งเป็น2ฐานได้แก่ฐานที่1การแยกขยะเปียกนำไปทำเป็นปุ๋ย ฐานที่ 2 การแยกขยะแห้ง เป็นขยะที่ขายได้และขยะที่ขายไม่ได้ ซึ่งสามารถนำไปทำเป็นเชื้อเพลิงทดแทน RDF สนับสนุนให้เกิดต้นแบบการคัดแยกขยะในพื้นที่สมบูรณ์ครบวงจร ตามหลัก 3R คือการลดใช้ Reduce การใช้ซ้ำ Reuse และการนำกลับมาใช้ใหม่ Recycle สำนักงานเขตลาดกระบังจึงได้เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ให้ความรู้เรื่องของขยะ การจัดการขยะ การคัดแยกประเภทของขยะ ทำให้เกิดการผลิต การจ้างงานในระบบกับผู้คนอีกมากมาย จนสามารถสร้างเป็นวัสดุสินแร่พื้นฐานให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ จนเกิดเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน กับการเก็บรวบรวมเข้ามาอย่างเป็นระบบ แต่ยังมีอีกบางส่วนที่ไม่สามารถเข้าถึงจุดจำหน่ายได้ สาเหตุจากไม่มีเวลา ไม่ทราบสถานที่ ไม่สะดวกในการเดินทาง จึงทำให้ขยะเหล่านี้ยังเป็นปัญหาในการบริหารจัดการ และทำให้ปริมาณลดลงได้ช้า สำนักงานเขตลาดกระบังจึงร่วมกับบริษัทสถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi จำกัด เปิดนวัตกรรมใหม่ด้วยช่องทาง Waste Buy Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้านสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการเดินทางมายังจุดรับซื้อ ลดขั้นตอนและราคาเป็นธรรม โดยผลสรุปของโครงการตั้งแต่เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม 2566 จำนวนขยะที่รับซื้อทั้งสิ้น 29,101 กิโลกรัม จนถึงล่าสุดเดือนพฤศจิกายน 2566 จำนวนขยะที่รับซื้อทั้งสิ้น 585,993 กิโลกรัม จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาของการดำเนินงาน มีปริมาณจำนวนขยะเพิ่มขึ้น เป็นสิ่งบ่งชี้ว่าปริมาณขยะที่อยู่นอกระบบกำลังกลับเข้าสู่ระบบมากขึ้นทุกวัน ส่งผลให้เกิดการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เกิดความสะอาด ระบบนิเวศและภูมิทัศน์ดีขึ้น จากโครงการดังกล่าวที่ได้ปฏิบัติไปแล้ว จึงได้ขยายผลให้เกิดความร่วมมือของกลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกทั้ง 9 เขต เพื่อรับมือกับขยะแฝงที่เข้าไปจัดการไม่ถึง ให้ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี และเป็นการเพิ่มช่องทางรายได้ให้แก่ประชาชน กรุงเทพมหานคร และกลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกทั้ง 9 เขต จึงได้ร่วมมือกับบริษัทสถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi จำกัด ขยายผลการดำเนินงานสู่ 9 เขต โดยจัดกิจกรรมครั้งที่ 2 ขึ้น ณ โรงเรียนลำพะอง เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร โดยมีนายชัชยาขำจันทร์ ประธาน 9 กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออก ได้รายงานในพิธี แก่ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายพรพรหม นสวิกฤตเศรษฐ์ผู้เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งมีพิธีลงนามความร่วมมือการจัดการขยะ ด้วยนวัตกรรม Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน พร้อมทั้งงานนี้ ดร.อิทธิกรศรีจันบาน ประธานกรรมการบริหาร บริษัทสถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi จำกัด ได้มอบหนังสือสนับสนุนโครงการให้กับกรุงเทพมหานคร โดยใช้สถานที่บริษัทสถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi จำกัด เป็นศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะต้นทางจากแหล่งกำเนิด พร้อมทั้งพิธีปล่อยขบวนรถ Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน ออกปฏิบัติการตามโครงการ กรุงเทพมหานครและกลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกทั้ง 9 เขต มีความมุ่งมั่นในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี มอบให้แก่สังคม และลดจำนวนขยะให้ลดลงอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งก้าวต่อไปกับการขยายสู่ 50 เขต ครอบคลุมทั้งกรุงเทพมหานคร กับการกระตุ้นเตือนและให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งเหลือใช้ที่เราเรียกมันว่าขยะ ให้มันกลับมาเกิดใหม่ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติ ด้วยการลดขยะจากต้นทางกับบริการรับซื้อขยะถึงบ้าน ด้วยนวัตกรรม Waste by Delivery เพียง add ไลน์มาที่ Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน หรือโทรมาที่ call center 02 739 1112 และ 089 998 2009 คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน